สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ อยู่กับผมนะครับเซลเอนะครับอีซูซุโรจนะนะครับ วันนี้ผมมาส่งมอบรถให้กับพี่สุวัฒน์เรืองจินดานะครับ พี่สุวัฒน์เรืองจินดานะครับ ออกรถเป็นรุ่นแคปไฮแลนเดอร์นะครับ หนึ่งจุดเก้า Highlander นะครับ เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกเจ้าตัวกันนิดนึงนะครับ ว่าวันนี้รับรถแล้วตั้งแต่วันแรกที่จองจนถึงวันนี้ความรู้สึกพี่เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเชิญครับพี่
ครับ ก็คือมีความประทับใจมากครับ
ครับ
อ่าจองได้ไม่กี่วันเองก็ได้รับรถแล้วก็
อ่า อ่า รับรถไวนะครับรับรถไวนะครับสัญญาเป็นไงพี่กี่วัน
รับรถไวมากเลยครับ โอ้สัญญาแค่
ประมาณสองสามวัน
สองสามวันเอง
อ่าผ่านแล้วทั้งทั้งที่ตัวพี่เขามีเขาเคยบอกว่าเขามีเครดิตเรื่องปัญหากับเครดิตเขานิดหน่อยนะครับ
ครับ ครับ
แต่เราก็เนี่ยแป๊บเดียวไม่เกินสามวันนะครับ ผ่านแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้รับรถแล้ว แล้วก็ได้สิทธิ์ผู้ผลิตชิ้นส่วนอะไรมากมายเลยนะครับ ส่วนลดมากมายเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับใครที่สนใจจะออก ISUZU นะครับ ก็มาหาผมได้นะครับ ผมเซลเอนะครับ อยู่ที่ ISUZU โรจนะนะครับ ส่วนวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปส่งมอบให้ให้พี่สุวัสด์ก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากที่รับชม สวัสดีครับ